จะห้าง ห้างถิ่มสองนะครับ ถิ่มสอง วัวผมนะครับ สาวสาวใส่กระสอบใส่กระมังนะครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ให้ตากล้องมันเบิ้งใกล้ๆเบิ้งผลงานครับผม ปาด ก็ยังหมานอยู่ครับผมด่าง <laughs> รุ่นนี้ แปดเส้นอยู่บนครับผมรุ่นขาวๆผมแปดเส้น แปดเส้นเก่ากันนะครับ อยู่บน ขาวๆมา สวยๆนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีตอนค่ำๆแรงๆครับมื้อนี้ครับผมพามาหาอยู่หากินอีกแล้วครับผมมื้อนี้พามาวังน้อยครับผมไม้ก็จะเป็น ไม้บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับผมไม้มื้อนี้ครับผมจะมาใส่ด่างนะครับผมเอาด่างไม้มา เทสเบิ่งครับผมว่าสิหมานบ่ครับผม <laughs> แปดเส้นนะครับผม นี่กระสอบนี้นะครับ ด่างไม้นะครับผม ไม้แกะกล่องเลยนะครับเพิ่งจะเฮ็ดแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาใส่ร่องเมืองทงนี่แหละครับผมเอามาให้ เอฟ ซี เพิ่นนั่นล่ะเพิ่น ให้เฮ็ดให้ ใส่ปลากินน้ำกันก็สิเป็นด่างเก่าครับผมมันน่ะแปด แปดกับเจ็ดนะครับ เดี๋ยวมาตามเบิ่งตามรุ่นเบิ่งน้ำกันว่าสิหมานบ่ครับผมหมานส่ำใดนะครับเนาะด่างใหม่ด่างเก่าก็ได้หมานบ่หมานหมานคักหมานหน่อยก็ต้องเบิ่งน้ำกันครับ ไม้ก็ดีครับรอบที่แล้วก็พอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วครับมาไม้เนี่ย ขายไม้มาเทสครับผม จะมีโตให้ติดหรือเปล่าแปดเส้นนะครับจุ่มน้ำก่อนลงครับผมคายไม้จะลงง่ายแต่คายไม้คายเก่าก็ต้องจุ่มน้ำก่อนนะครับ จุ่มน้ำให้เปียกจะได้ลงง่ายๆมันมือ ที่การหลักการง่ายๆครับ ด่างทุกอย่างเขาต้องจุ่มน้ำก่อน มัดน้ำนี่น้ำต้นเขาต้นยานี่นะครับรักเขา แต่เรียบง่าย ต้องมีพิธีพิธันอย่างมากมาย เดี๋ยวสิลงให้เบิ้งครับผม ฟ้ามันอยู่กันบ่เป็นลูกวิ่งนะครับอันนี้ ไอ้นี่จะเป็นไอ้ ฟองน้ำนี่ จะห้าง ห้างถิ่มสองนะครับ ถิ่มสอง วัวผมนะครับ สาวสาวใส่กระสอบใส่กระมังนะครับผม มาลงแบบง่ายๆนะครับ ง่ายเลยครับจับแค่ขาวซึ่งครับขาวล่างครับเพราะ บ่ต้องไปเดี๋ยวมันลงไปเองครับผม ความห่างนี่มันสิเป็น สามช่องครับผมช่องที่สามไม่ใส่ทุ่นนะครับ ทุ่นสาม นี่ก็ดีคือกันครับผม ปลาแล่นครับปลาอย่างแล่นม้วนใหญ่ เม็ด เม็ดพังเลย โอเคครับเดี๋ยวมาติดตามเบิ่งผลงานนำกันครับผมเดี๋ยวติดยามไปเบิ่งครับผมว่าใครใหม่เขา จะมาทำไรครับผม มา เดี๋ยว อ๋อโอ้มายามด่างครับยามเศร้าครับผมโอ้โหปลาเจ็ดนะครับผม ตัวงามๆครับผมผลงานด่างไม่เอายามมาแล้ววังมื้อคืนก็ได้หลายเติบอยู่ครับประมาณสามสี่โลอยู่ครับมื้อคืนฝนตกแห้งครับเลยบ่ได้ถ่าย ฝนมามื้อนี้บรรยากาศบ่ดีครับฝนปลา ติดเจ็ดเซนนั่นนี่ครับผม ปลาแปดปลาเก้าพุ่นละครับหรือปลาสิบพุ่นละครับนี่สิบเซน ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ให้ตากล้องมันเบิ่งใกล้ๆเบิ่งผลงานครับผม มันปลา โอ้เอาอีกแล้วครับผม ตองมาตองเอาอุ้ยนะครับเยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้วครับผม ด่างเก้าด่าง โอ้สลิดครับผม โอ้โหปลาสลิดเจ็ดนะครับ ขึ้นมาได้ยามนี่ฝนมันตก เน่าเหรอครับผมเอาไปเฮ็ดปลาแดกเนาะ <laughs> ปลาแดก เก็บสาวครับผมเก็บสาวระบบสาวบ่แม่นข่าวถึงนะครับระบบสาว อ่า นี่ปลาตามันเจ็ดเซน เป็นเรื่อยๆครับไปปลดอยู่นะมาอีกแล้วครับเนี่ยสลิดครับ สลิดสลิด สลิดงามๆนะครับ สลิดตัวงามๆเลยล่ะ ทงนี่ปลาเค็งนี่บ่ค่อยมีนะครับปลาเค็งใหญ่ๆนี่ก็มีปลานิ้นครับปลานิ้นนะครับ ปลานิ้นกับปลาสลิดปลาฉลด โอ้โหติดเป็นพุ่มเป็นพวงครับพี่น้องพี่น้องมึงเอามึงเอา <laughs> เก่าๆกับหมานนะครับพี่น้องเอ้ยหมาน สิบกว่าปีคืนหลังก็ยังหมานอยู่ครับผมด่าง <laughs> รุ่นนี้ แปดเซนอยู่บนครับผมรุ่นขาวๆผมแปดเซน แปดเซนเก่าคือกันนะครับ อยู่บน ขาวๆนะ นี่เขาเรียนเจ็ดก่อน แปดเส้นก็คือสิบ่ได้ยาวให้เบิ่งดอกเลยหรอก โอ้ยเสียดายปลาสลิด เนาะ ฝนมันตกเนาะเมื่อคืนเนี่ยเสียดายมันจะเกิดแน่ล่ะ เสียดายป่า ติด ติดนู่น รุ่นก็ติดติด ติด กดเรื่อยๆ ป่างามๆเลย ติด ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนานะครับผมก็มีกำลังใจเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆนะครับเศร้านะครับตอนนี้ครับผม เก็บด่างมาแล้วครับผมนี่ผลงานกระสอบเดียวนะครับ ปลาแปดนะครับผมนี่ ผลงานงามๆอยู่นะครับ สวยๆนะครับผม